เตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง สวัสดีครับ แอดมินคิมพารวย สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับ แอดมินคิมพารวย หรือว่าแอดคิมมิดดาม วันนี้ก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักมาชมสูตร แนวทางฮานอยสองตัวเด่นเน้นรูดนะครับ ในงวดประจำวันพุธที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับเมื่อวานนะครับ แนวทางก็มาทำให้ เอฟ ซี พี่น้องผิดหวังนะครับ ให้เด่นรูดอยู่ที่ศูนย์แล้วก็สองนะครับ เมื่อวานก็ เข้าทั้งสี่นอยเลยนะครับ ก็จะมี ศูนย์หกนะครับผม ศูนย์หกหกศูนย์นะครับ แล้วก็สองหกหกสองนะครับ สำหรับแนวทางหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับนะ แล้วก็จะเป็น อ่า ห้าห้ากันเบิ้ลนะครับ เมื่อวานก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดี สำหรับวันนี้ผมก็ได้ตัวเลขเด่นมาแล้วก็มาชมกันเลยนะครับ กับเลขเด่นที่ผมได้มา เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดเน้นรูดศูนย์กับสองนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับศูนย์ตัวเด่นก็จะมีศูนย์หนึ่งนะครับ ศูนย์สาม ศูนย์หก แล้วก็ศูนย์เจ็ด สำหรับสองก็จะมีศูนย์สองนะครับ สองหนึ่ง สามสอง แล้วก็หกสองนะครับ สามตัวเด่นนะครับก็จะมีเจ็ดศูนย์สอง หกสามหกหกสอง หกศูนย์หก สามสามสอง ห้าแปดสองนะครับ สำหรับเบิ้ลกันให้สี่คู่นะครับ จะมีศูนย์ศูนย์ สองสอง ห้าห้า แล้วก็แปดแปด สำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดมิน ก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามสำหรับวันนี้แอดมินคิมพารวยขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กัดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านต่องวดเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ